วันนี้มาเพิ่มความเฮงความปังนะคะ กับการไปเสริมบารมี ที่ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดค่ะ อันนี้ก็ศาลหลักเมืองที่สวยที่สุดของจังหวัดสุราษฎร์ของเรานั่นเอง มาแลกันได้เลยจ้ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นน้องๆนะคะ มโนราค่ะ ที่ได้เรียนอยู่เป็นมโนราใหญ่นะคะ ไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ฤกษ์ดีมากๆเลยที่ได้ชมน้องๆแสดงนะคะ ต่อหน้าศาลหลักเมืองด้วย แล้วก็น้องๆแสดงดีมากๆเลยจ้ะ ก็ขอพรให้น้องๆนะคะ รักษาศิลปะนาฏศิลป์ของไทยภาคใต้ของเราไว้แบบนี้ไปนานๆ แล้วก็ถ้าผีสำเร็จอย่างที่ขอพรไว้ ก็อยากจะได้ร่วมงาน อยากจะมีโอกาสได้ใช้งานกันสักครั้งนะคะ ก็ขอให้สมหวังตามที่ขอตามที่บอกกล่าวกับศาลหลักเมืองไว้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จด้วย ใครที่นะคะ ยังไม่เคยไปที่ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีก็ไปได้เลยค่ะ อยู่ริมแม่น้ำตาปี สวยมากๆ แล้วก็ท่านดูแลปกปักประชาชนทุกคนก็คือชาวบ้านทุกคนที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ ดูแลทั่วถึงหมดนี่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนมุมไหนของสุราษฎร์ธานีค่ะ เป็นศาลหลักเมืองที่ชาวสุราษฎร์ของเราให้ความเคารพบูชา แล้วก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสักการะบูชานั่นเองค่ะ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนในการทำงานด้วย แล้วก็ให้ความสำเร็จกับทุกคนด้วยนะคะ นี่จ๊ะจ๋าก็ไปมาหลายครั้งแล้วค่ะ แล้วก็รอบที่ผ่านมาก็คือไปขอพรเพิ่ม แล้วก็มีการไปแก้บนด้วยนะคะ แล้วก็รอบนี้ที่ขอพรมา ถ้าสมมุติว่าสำเร็จนี่จะได้เจอกันอีกแน่นอนค่ะ เร็วๆนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขประสบความสำเร็จค่ะ